นี่คือน้ำโซดาที่มีขายทั่วๆไปที่เรากินกันอยู่นะ พอกินเข้าไปปุ๊บสภาพมันก็จะเป็น กรด มันจะเป็นกรดอ่อนๆนะครับ เพราะ pH มันอยู่ประมาณ ห้าจุดหก ห้าจุดเจ็ด คือต่ำกว่าเอ่อ pH pH เจ็ด ลงมา นิดนึงนะครับ ทีนี้พอมันมีความเป็นเป็นกรด มันก็จะไปทำปฏิกิริยากับอะไรที่เรากินไปที่มีลักษณะเป็นเบสนะครับ เพื่อ balance กันไงนะครับ เพื่อ balance กันพอมัน balance กันปุ๊บ มันจะมีก๊าซที่มันเกิดขึ้น คือก๊าซในตัวมันมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะไปทำปฏิกิริยากับในลำไส้เราทำปฏิกิริยากับสารที่เป็นเบส เพื่อปรับให้เป็นกลาง พอทำปฏิกิริยากัน มันก็จะเกิดการย่อยสลายและเกิดก๊าซขึ้นมา เราก็จะเลอออกมานะครับ นั่นก็คือการไล่ ก๊าซของเสียออกมา แล้วก็เอ่ออาหารมันก็ช่วยช่วยย่อย มันเป็นมันเป็นชิ้นหนึ่งในกระบวนการช่วยย่อย อ้าวแล้วน้ำด่างอ่ะ น้ำด่างก็คล้ายๆกับไอ้นี่แหละ แต่มันเป็น พี โอ เป็นมันเป็น pH ที่สูงกว่าเจ็ดก็จะไปแก้กรดไง มันเหมือนการแก้กันอ่ะ เออ ทีนี้ถ้าอยากถ้าอยากให้แม่งต่อยกันทำไงวะ เอาน้ำด่างผสมโซดาแดกเข้าไป มันจะต่อยกันเอง เพราะกรดกับเบสมันจะต่อยกันจนมันเป็นกลาง แล้วสุดท้ายเราจะไม่ได้เหี้ยอะไรเลย